อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
คุณผู้ชมเจ้าช่วงอุจาสนทนาวันนี้เฮาปาคุณผู้ชมมาอยู่ตีพิพิธภัณฑ์พระตำหนักดาราภิรมย์เตรียมอำเภอแม่ริมจังหวัดเจียงใหม่ที่เฮาหันกันไปตะกี้นี่ก็เป็นความสวยสดงดงามของคณะฟ้อนที่เปิดมาฟ้อนเล็บฮื้อหมู่เฮาได้พอกันตัวนะเจ้าเพราะว่าในวันที่แปดแล้วก็วันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จะถึงนี้จะมีการจัดงานวันพระราชชายาเจ้าดารารัศมีประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเจ้าและเดี๋ยวช่วงใต้ก็จะมีการแสดงแหมหนึ่งชุดให้เฮาได้พอได้ก้อยกันตัวนะเจ้าต้องบอกว่าคณะฟ้อนตึงหมดเปิดมาด้วยรอยยิ้มเจ้าผู้ชมก็เลยเป็นฟ้อนงามๆให้หมู่เฮาได้พอกันตัวเดี๋ยวเราจะได้ไปนั่งอู้จากันต่อถึงความเป็นมาเป็นไปความสำคัญและก็กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในงานมีอะไรอย่างกันพ่องไปอู้จาด้วยกันเลยเจ้า คุณผู้ชมเจ้าช่วงนี้เราจะได้มานั่งอู้จ๋ากันต่อนะเจ้าถึงความสำคัญของการจัดงานรายละเอียดต่างๆของการจัดงาน ซึ่งแน่นอนว่ามีการจัดงานขึ้นทุกปีอยู่แล้วสำหรับงานวันพระราชชายาเจ้าดารารัศมี ปีนี้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าคุณผู้ชมสี่ท่านซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของการจัดงานนี้บ่มีทางสี่ท่านบ่ได้เลยนะเจ้างานบ่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนต้อนรับพร้อมๆกันเลยนะเจ้าท่านแรกทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรสันติฉันทวิราชวงศ์เจ้า ประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงานวันพระราชชายาเจ้าดารารัศมีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้า ท่านที่สองทางด้านของท่านนายอำเภอภัควัฒน์ขันธหิรัญเจ้านายอำเภอแม่ริมนะเจ้าแห่งหนึ่งท่านเจ้าทางด้านของอาจารย์กันชิตจิตรธานเจ้าท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารศิลปวัฒนธรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งท่านเองก็ดูแลในส่วนของพิพิธภัณฑ์พระตำหนักดาราภิรมย์นะเจ้าแห่งหนึ่งท่านต้อนรับทางด้านของท่านธนวัฒน์ราชวังเจ้าตำแหน่งประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอแม่ริม สวัสดีทั้งสี่ท่านเลยนะเจ้า เฮาก็ต้องบอกว่าถึงแม้จะมีการจัดงานขึ้นทุกๆปี ถือเป็นงานตีสำคัญเป็นวันสำคัญของหมู่เฮาทุกๆคนนะเจ้า ถึงแม้จะมีทุกๆปี แต่หลายๆคนบอกว่าเล่ามาเตอร์บอกมาเตอร์อยากจะได้ยิน อยากจะได้ฟังทุกๆปีเลยนะเจ้า ถามทางด้านของดรสันติกรที่มาที่ไปความสำคัญที่เฮาจะต้องมีการจัดงาน ตีสำคัญนี้เกิดขึ้นมันเริ่มต้นมันมีที่มาจะได้เจ้า
งานที่เราจัดนี่โดยหลักใหญ่ก็คืองานวัฒนธรรมนะครับ และวัฒนธรรมที่เราหวงแหนที่เรารักษาที่มีคุณค่าของเราก็คือ เมืองเชียงใหม่นี่เอง วัฒนธรรมล้านนานะครับวัฒนธรรมล้านนาเนี่ยมันเชื่อมโยงกับกรุงเทพ ก็โดย พระราชชายาซึ่ง ได้เลือกจากจากกรุงเทพเมื่อท่านกลับมาที่บ้านเกิดแล้วท่านก็เลือกแม่ริมนะครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คืออำเภอแม่ริมเนี่ยครับ ที่เราถ่ายทำกันอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่เป็นตัวแทนของอาณาจักรล้านนา นะครับที่เราหวงแหน และเมื่อท่านสิ้นไป เราก็คิดว่า ควรจะจัด เรื่องราวอันสืบเนื่อง กับวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่านี้ ผู้ที่ดูแลเรื่องนี้ก็คือชาวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งรัฐบาลแต่แต่ดั้งเดิมเนี่ยก็เลือกให้จุฬามาดูแลนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลหรือองค์ประกอบสำคัญ แล้วเมื่อเรามาอยู่ในพื้นที่นี้ก็จะมี นายอำเภอซึ่งดูแลพื้นที่แม่ริมประกอบกัน ส่วนคนที่ จัดการเป็นพื้นอยู่เลยก็คือทางวัฒนธรรมจังหวัดได้แก่คุณธนวัฒน์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นทีเดียวว่าเรามีเรื่องราวของ ล้านนา เรามีคนดูแลจัดการ และเราก็มีการสืบสาน ต่อเนื่องกัน เราจะไม่ทำเงียบๆเราจะทำให้ เกิดความมีชื่อเสียงออกไปไกลเพราะประเทศชาติเราต้องการ
เจ้า
เศรษฐกิจเข้ามาจุนเจือให้พื้นที่ดีขึ้นและวัฒนธรรมนี้ คำสมัยใหม่ที่เขาประชุมอยู่ตอนนี้เลยที่ที่กรุงเทพก็คือ
เจ้า
ซอฟต์พาวเวอร์ นะครับเราเอาเรื่องราวของอาหารการฟ้อนรำศิลปะวัฒนธรรมสินค้าต่างๆเนี่ยมาให้ประชาชนชม
อื ม
นักท่องเที่ยวฝรั่งก็มีจำนวนมากทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็รวบรวมกันว่าวันที่ แปด เก้า สิบ เป็นต้นเนี่ยใกล้ๆเนี้ย ท่านทั้งหลายที่รับชมอยู่นี้โปรดเข้ามาที่พระตำหนักดาราภิรมย์นะครับท่านจะได้เห็นเรื่องราวมากมายครับ
ถามทางด้านของท่านนายอำเภอเจ้าเฮาในฐานะเจ้าบ้านในส่วนของอำเภอแม่ริมเฮาสนับสนุนส่งเสริมเรื่องของการจัดงานหรือว่าศิลปวัฒนธรรมจะใดพ่องเจ้า
ครับจริงๆแล้วพวกเราคนแม่ริมนะครับ มี ความภูมิใจนะครับที่มีวังของพระองค์เจ้าพระชายาดารารัศมีอยู่ในพื้นที่นะครับ มีความสำคัญต่อเมืองเชียงใหม่และผูกพันมากนะครับเพราะว่า สมัยของรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับตอนนั้นมีข่าวว่า ทางอังกฤษนะครับจะมาขอพระองค์ท่านไปเป็นลูกบุญธรรมนะครับแล้วก็ในรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่ห้าเนี่ยก็เห็นว่าการเปลี่ยนผ่านเมืองเมืองเชียงใหม่เนี่ยหลายรอบเดี๋ยวก็อยู่ในการดูแลของพม่าเดี๋ยวก็อยู่ในการปกครองของไทย นะครับก็เลยไปขอพระองค์ท่านนะครับมาเป็นพระชายา หลังจากนั้นมาความรักนะครับก็ได้แสดงออกมาอย่างชัดเจนนะครับจดหมายเวลาพระองค์ท่านเสด็จประพาสต่างประเทศก็จดหมายที่สื่อรักถึงพระองค์เจ้าดารารัศมีนะครับมีดอกกุหลาบที่พระองค์ท่านพระราชทานพันมาให้สิ่งเหล่านี้นะครับล้วนเป็นกลิ่นอายของความรักของวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ความสำคัญของการผูกพันเมืองเชียงใหม่นะครับกับกรุงเทพเนี่ยให้อยู่ด้วยกันตั้งแต่โบราณนะครับ เราเนี่ยนะครับในฐานะของอำเภอเนี่ยพอทางจุฬาได้เข้ามาดูแลเนี่ยก็เป็นความยินดีนะครับเพราะว่าประการแรกการดูแลของในองค์กรสถาบันการศึกษาเนี่ย
เจ้า
ย่อมจะทำให้การอนุรักษ์วัฒนธรรมนั้นคงยั่งยืนถูกต้องตามหลักวิชาการตลอดไปนะครับสำหรับในภาพของอำเภอนั้นนะครับประการแรกที่เราพยายามดำเนินการอยู่นะครับก็คือเรารวมจิตใจนะครับคนแม่ริมนะครับมาร่วมนะครับ ชื่นชมนะครับแล้วก็เคารพนอบน้อมกับพระองค์ท่านนะครับในวันที่จัดงานเนี่ยก็จะมีการจัดขบวนพิธีขบวนแห่การเดินต่างๆนานาเนี่ยในพื้นที่ที่เราเป็นคนจัดการให้เพื่อจะเริ่มต้นจากบริเวณ
เจ้า
โรงเรียนบ้านริมใต้นะครับเข้ามาที่สถานที่งานนี้ใช้ คนที่ร่วมงานเนี่ยนะครับเกินกว่า สี่ร้อย คนแล้วก็มีช้างมีม้านะครับซึ่ง คนประชาชนชาวแม่ริมเนี่ยนะครับยินดียิ่งนะครับที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ซึ่งเขาทำกันมาต่อเนื่องทุกปี
เจ้า
และผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่า สิ่งเหล่านี้ในอนาคตก็จะกลายเป็นการสร้างความยั่งยืนนะครับ แล้วก็เรานะครับในฐานะของอำเภอเนี่ยเราเน้นนะครับในเรื่องของกิจกรรมที่จะทำให้เกิดในเรื่องคล้ายๆ บี ซี จี แต่เราเน้นความยั่งยืนเป็นหลักนะครับทำแล้วกระทบกระเทือนทรัพยากรธรรมชาติน้อยแล้วก็กิจกรรมนั้นมีความยั่งยืนนะครับ
เจ้า อืม
อันนี้คือส่วนแรกนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของขบวน
เจ้า
อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในสภาพแวดล้อมนะครับ การจราจรนะครับแล้วก็การ
อืม
จัด กิจกรรมในพื้นที่นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับมีกิจกรรมที่
เจ้า
ต้องเน้นย้ำนะครับว่าถ้าในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยถ้าท่านอยากจะดูกิจกรรมที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมแท้ๆวัฒนธรรมล้วนไม่มีสิ่งอื่นปลอมปนมาเลยเนี่ย
เจ้า
ผมว่าที่นี่เป็นจุดหนึ่งที่เข้ามารับชมได้
อืม มาถามในส่วนของภาพรวมกันสักหน่อยเจ้าถามทางอาจารย์กันชิดกันหน่อยนะเจ้าเฮามีอะหยังมีกิจกรรมมีการแสดงหรือว่ามีอะหยังเกิดขึ้นในงานของเจ้า
ครับก็งานเนี่ยมันมีหลักๆก็วันที่แปดเนี่ยนะครับจะมีพิธีเปิดนิทรรศการ
เจ้า
นิทรรศการก็ชื่อเรื่องว่าดารารัศมีรัตนเทวีแห่งนครเชียงใหม่นะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชชายามีภาพใหม่ๆนะเชื่อว่าจะเป็นใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อนก็จะมาเปิดนิทรรศการนี้นะครับ
เจ้า
มีวงจุฬาแชมเบอร์มาเล่นเพลงลำนำล้านนาตอนค่ำนะครับมีกาดมั่วมาแสดงมาบรรเลงมามามาให้รับทานกันนะครับในงานวันที่แปดตอนตอนเย็นนะครับแล้วก็วันที่เก้าเช้าเนี่ยก็จะมีพิธีบวงสรวงนะครับบวงสรวงที่หน้าพระอนุสาวรีย์โดยโหรหลวงนะครับจากสำนักพระราชวังมาทำให้จากพิธีบวงสรวงแล้วก็ตามด้วยพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระราชชายาในสนามเนี่ยนะครับ
เจ้า
จากพิธีบวงสรวงจากพิธีทำบุญแล้วเนี่ยก็เป็นพิธีวางพวงมาลาครับเริ่มต้นตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ สำนักงานอัยการนะครับ ทาง ผู้พิพากษาทางทหารตำรวจนะครับทางอำเภอนะครับแล้วก็
เจ้า
ปิดท้ายด้วยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็จะเป็นพิธีวางพวงมาลาหลังจากจบพิธีวางพวงมาลาทีนี้ก็จะเป็นงานสืบสานที่ท่านนายอำเภอเป็นแม่งานใหญ่เนี่ยนะครับ
เจ้า
กับทางวัฒนธรรมอำเภอนะครับก็จะจะเป็นงานสืบสานซึ่งท่านผู้ว่าจะเป็นผู้เป็นประธานเปิดงานก็จะมีขบวนอย่างที่ท่านว่าเนี่ยนะครับแล้วก็เข้ามาแล้วก็มีงานยาวไปจนถึงยันเย็นนะครับตรงนี้เดี๋ยวรายละเอียดนะต้องเป็นคุณธนวัฒน์จะเป็นคนพูดให้ฟังครับนี่เป็นภาพรวมของงานแปดและเก้าครับ
เจ้า เจ้าคุณผู้ชมเจ้าเดี๋ยวถามแหมหนึ่งท่านเกี่ยวกับรายละเอียดของการแสดงของศิลปวัฒนธรรมต้องเป็นท่านนี่เลยนะเจ้าถามทางด้านของคุณธนวัฒน์เจ้า
ครับ
การแสดงศิลปวัฒนธรรมที่เฮาดูแลรับผิดชอบที่จะนำมาจัดแสดงในงานนี้เฮานำมาอย่างมาโชว์นำมาอย่างมาแสดงของเจ้า
ครับ ครับ กู้ปีนะครับ ตึงบ่ฮื้อเสียจื้อครับ เจียงใหม่นครแห่งความสง่างามทางวัฒนธรรมนะครับอำเภอแม่ริมเฮานะครับก็โดยการนำของท่านอำเภอในอำเภอแม่ริมนะครับก็ ในพื้นที่เฮาเนี่ย อัดแน่นไปด้วยศิลปินพื้นบ้าน
อืม
อัดแน่นไปด้วยวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับเพราะว่าวัฒนธรรมการกินการแต่งตัวเฮามีเอกลักษณ์ของเฮา
เจ้า
ที่นี่ครับทุกทุกปีนี่นะครับตารางปฏิทินของศิลปินพื้นบ้านเพื่อจะกาไว้เลยนะครับงดทับงานเพื่อมางานนี้โดยเฉพาะครับ
อ๋อ ยังบ่ฮู้ว่าเปิ้นจะติดต่อเฮาหรือบ่ติดต่อเฮานี่คือบ่ฮับงานกันก่อนเลยนะเจ้า
แม่นครับ โดยเฉพาะจ้างซอนี่นะบ่ฮับงานเลย
อ๋อ
นะครับงานนี้นะครับจะซอกันตั้งแต่เช้า
เจ้า
จนถึงแลงเลยนะครับ
อืม
ในขบวน แห่ที่ท่านนายอำเภอได้ได้นำเรียนไปนะครับปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับขบวนจ้างศึกม้าศึก
เจ้า โอ
และจ้าง้ฟ้อน
เจ้า
หลายร้อยชีวิตครับเราจะมาร่วมแห่ขบวนเครื่องสักการะนะครับแล้วกับเมื่อมาถึงในในในบริเวณงานนี้นะครับก็จะมีการแสดงธรรมธรรมจาก จากทุกชุมชนในในอำเภอแม่ริมแล้วก็จากอำเภอใกล้เคียงนะครับที่ติดต่อเข้ามาตอนนี้นี่ก็ แน่นเลยนะครับขจายสมัครกันเข้ามาเวยๆนะครับ เพื่อได้มาร่วมกิจกรรมกันที่นี่นะครับแล้วก็ยังมีการ ประกวดวงกลองสมัครใจซึ่งเราจัดกันเป็นประจำทุกปีนะครับ
เจ้า
ปีนี้ก็ปีนี้ก็ได้เริ่มเริ่มฮื้อส่งนะครับเป็นวิดีโอให้เรามาพิจารณาแล้วก็
อื ม
คัดเอาทีมชนะ
อ๋อ
นะครับ มาโชว์กันที่นี่นะครับ
เจ้า
แล้วพิเศษนะครับปีนี้ต่อจากที่นี่แล้วนะครับ เมื่อแรง
เจ้า
เราไปแอวงาน ไหว้สาบารมีพระราชยาเจ้าเนี่ยครับ ที่วัดป่าดาราภิรมย์ต่อครับถึงสองทุ่มเลยนะครับปีนี้อำเภอแม่ริมจัดใหญ่จัดเต็มมากันที่ได้ครับ
อ๋อ โอ้ขนาดนี้แล้วนี่จะต้องบอกพลาดเลยนะเจ้าช่วงใต้ดรสันติเจ้าฝากเตือนจวนกันแถมสักน้อยหนึ่งเจ้า
ในงานเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากทีเดียวที่ไม่ใช่ชาวไทยนะครับ เข้ามาดูทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นท่านมาจะมีความสนุกแล้วก็ท่านจะได้ซื้อของซื้อข้าวแล้วท่านจะหวนกลับมาอีกปีหน้า อย่าลืมนะครับ แปด เก้า เดือนธันวามานะครับ แล้วน่าจะวันที่สิบอาจจะยังมีของให้ซื้อให้ชมได้ ขอบคุณครับ
เจ้า ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะเจ้าคุณผู้ชมแน่นอนว่าเป็นวันที่สำคัญของหมู่เฮา
ครับ
ห้ามพลาดลงปฏิทินเอาไว้เลยจองตั๋วเครื่องบินกันเอาไว้ได้เลยไม่ใช่เฉพาะคนในเจียงใหม่เจ้าที่จริงมาจากทุกจังหวัด
เอาไว้เลยครับ ทั่วไปเลยครับ
ทั่วประเทศต่างประเทศเปิ้นก็มาเหมือนกันนะเจ้าขอบพระคุณทั้งสี่ท่านติมานางอุจากันนะเจ้าขอบพระคุณเจ้า
ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมเจ้าเดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสได้ไปเดินพอสักน้อยเจ้าเปิ่นหย่อส่วนกาดมั่วครัวหอมผลิตภัณฑ์โอท็อปตีเด่นเด่นงามๆเดี๋ยวจะปาไปดูกันอยากจะยั่วน้ำลายคุณผู้ชมกันก่อนเจิญกันเข้ามาแอลกันนักๆเนี่ยนะเจ้าเดี๋ยวเราไปแอลกาดมั่วครัวหอมกันเลยเจ้า คุณผู้ชมเจ้าเราจะตีเฮาได้นั่งอู้จ๋ากันไปแล้วเหมือนตีบอกว่าเฮาก็จะมีกาดมั่วกัวหอมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆโอท็อปดีๆของตีแม่ริมมาให้เฮาได้มาช็อปมาชิมกันโตยเจ้าตอนนี้เป็นจะได้ของเจ้าตรงนี้ท่านธนวัฒน์เจ้าเฮาเฮาหย่อส่วนมาเลยเนาะ
อันนี้นะครับ ย่อขนาดเลยนะครับอันนี้นะครับ
หย่อแต่คับคุณภาพนะ
ถ้าวันงานแต่นะครับอันนี้อันนี้จะเป็นมกหนึ่งในร้อยเลยนะครับ
<laughs> โอ
วันนี้ที่นำมา
้
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าระดับห้าดาวเลยเนอะครับ
เจ้า
อันนี้เป็น
คาเฟ่
กาแฟ
กาแฟ
เด็ดเลยนะครับ
สุดยอดกา
ม่อน ม่อนจริง
อื
ก็คือที่ชันมากนะครับกาแฟเนินชันมากม่อนจริงนะครับ
ม อยู่สูงจีกาแฟต้องแบบสุดยอดแน่นอน
รับรองครับ มาจิมกันได้นะครับวันที่เก้า
ย่าอย่างกันอยู่เจ้า
ทัดมา อันนี้
เจ้า
ครับสวัสดีครับ นะเมี่ยงสมุนไพรนะครับ
อ๋อ
และมีให้จิมเรียบร้อยนะครับเป็นจิมได้ครับจิมได้ครับ
ชิมได้
สุดยอดเฮ้ยเนี่ย
อืม
เหมาะแล้วครับ
เราลำได้ชนแก้วนะคะ
ใช่แบบเดียวกับที่ให้นายอำเภอกินเมื่อกี้ป่ะครับ
เหมือนกัน
เหมือนกันนะครับ
ส่วนมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นสินค้าตรงโอท็อปซึ่งเดี๋ยวจะให้ตังท่าน พัฒนาการอำเภอแม่ริมนะครับท่านนี้นะครับ
อ๋อ
สินค้าที่เป็นคัดมานี้ระดับห้าดาวทั้งนั้น
ได้แนะนำ สวัสดีเจ้าแทนพัฒนาการอำเภอแม่ริมนะเจ้า
ครับ ครับผม
วันนี้เขาคนไออย่างมาโชว์กันพองเจ้า
ครับในวันนี้นะครับเราได้นำผลิตภัณฑ์
เจ้า เดินชมได้เลยเจ้า
โอท็อปนะครับที่ผ่านการคัดสรร
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับ
สวัสดีครับ
เจ้า
ระดับ สามถึงห้า ดาว
โอ้โห
ครับที่เอามาในวันนี้ซึ่งเป็นบางส่วนเท่านั้นครับเพราะว่า
อืม
สินค้าของผลิตภัณฑ์เราที่ผ่านการคัดสรร สามถึงห้า ดาวมีทั้งหมดอยู่
เจ้า
ยี่สิบสอง ผู้ประกอบการ สี่สิบ กว่า
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่ผ่าน
อืม
สามถึงห้า ดาวครับ
พิเศษคือเนี่ยนะครับที่แขวนนี่นะเพื่อนบอกว่าตอนนี้นะครับมีแค่สามตัวใน
เจ้า
เจ้ามีสามตัวเพิ่งทำเป็นคอลเลกชันใหม่ที่ออกมาถ่ายถ่ายทำในวันนี้เจ้าตัวที่
ประเทศไทยเนาะ ดู มา
โอ้โห
หนึ่งคือที่ลงทรายแล้วก็ตัวที่สองตัวที่สามเจ้าเพื่อจะมาออกงานของเจ้าแม่โดยเฉพาะเจ้า
โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็น <coughs> ลูกประคบนะครับ
เป็นลูกประคบครับ
ครับ
อ๋อ เฮามาให้ข้อมูลให้ความรู้ไปได้ดูว่าเฮาบริการตัวเจ้าในวันงาน
บริการตัวครับ
อ๋อ
เลยนี่นี่ครับสุภาฟาร์มผึ้งครับของดีของแม่ริมเขาเลยครับอันนี้ผมเป็นลูกค้าประจำครับ
พึ่งอ๋อ เจ้า
ใส่กาแฟครับ
<laughs> คุณภาพเอ้ยสุขภาพเนาะช่วงนี้ต้องสุขภาพ
กาแฟหมูครับ ครับแม่นครับ
มีมาเลยนะเจ้าไข่ตีฮ้อนๆมาแอลนอกเปิดพร้อมเปิดพร้อมจะอี
เพื่อนมีแม่นครับ
อ่าอีเลยอ่ะถ้าใครอยากจะมาในวันงานแต้ๆอยากจะมาเห็นถึงความยิ่งใหญ่มาดูของกินล้ำๆมาดูผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจะได้เกาะเชิญชวนมากันได้เลย
ครับ
นะเจ้าเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเขาก็จะมีการแสดงฟ้อนงามๆให้คุณผู้ชมได้พอกันตัวนะเจ้าวันนี้ต้องบอกว่าช่วงสนทนาของเฮาหมดเวลาแล้วนะเจ้าคุณผู้ชมจะได้เดียวปิกไปตีสถานีกันก่อนไปป้าก้าพิธีกรทั้งสองท่านและเกาะช่วงสุดท้ายของรายการหมู่เฮาตึงมดลาไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ